สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Mitsubishi นะครับ Triton นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขตอำเภอเมืองนะครับนี่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ร้านพงนิเวศนะครับ ร้านของเราเปิดขายมายาวนานถึง สามสิบ ปีนะครับ การันตีด้วยคุณภาพนะครับมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ ตัวผมเองก็อยู่ที่นี่มาทั้งหมด สิบเก้า ปีแล้วนะครับ หาไม่ยากนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามวัดหลวงนะครับอำเภอเมืองนะครับ ก็มีรถให้ท่านเลือกมากมายนะครับ หลายรุ่นหลายแบบนะครับอ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปดูกันเลยครับว่ารถคันที่ผมจะพาดูนี้มีความสวยยังไงบ้างนะครับอ่ะคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ อ่ะราคานะครับ เปิดขายเพียง สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ มีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับอ่าดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ซ้ายขวานะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กซิ่งนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ใส่ลายนี้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าล้อไม่ยื่นนะครับ ไม่ยื่นออกจากตัวรถนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ จัดส่งเรียบร้อยนะครับ อ่าไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กรอบป้ายทะเบียนเป็นไทเทเนียมนะครับอ่ากรอบป้ายทะเบียนเป็นไทเทเนียม ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการนะครับทำสัญญาให้ท่านทั่วประเทศนะครับ ฟรีนะครับ มีบริการส่ง ห้าสิบ กิโลเมตรแรกนะครับ ฟรีนะครับผมอ่า ล้อแม็กมานะครับ มีฝาครอบคาลิเปอร์มาด้วยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงประตูนะฮะ ปลายนิ้วผมเห็นไหมครับ ก็จะมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะพาทุกท่านดูแบบว่าไม่ห่วงไม่กักนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รอยพวกนี้นะครับ ทางร้านผมจัดการให้นะครับ ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ จุดที่มันไม่ลึกมากก็เป็นการปั่นลบรอยให้ได้นะครับ เรารับประกันตัวสินค้านะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีกอไม้นะครับ ทางร้านออกบัตรการันตีให้นะครับ มีค่าเสียเวลาให้นะครับ ถ้ารถคันนี้นะครับ เคยชนเคยคว่ำมานะครับ หรือ จมน้ำนะครับ ทางร้านรับคืนนะครับ มีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ รอยถลอกนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของการใช้งานทั่วไปนะครับ กันชนหลังนะครับอ่า ถลอกนิดหน่อยนะครับ ฝาท้ายนะครับก็เป็นรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ เรารับประกันว่ารถไม่ชนหนักนะครับพลิกคว่ำไม่มีนะครับ เป็นรถเดิมนะครับ มีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างขูดขีดบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ทางร้านดูแลจัดการนะครับให้นะครับ เก็บรอยเก็บสีให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูว่า รถเดิมๆนะครับ ผมรถเดิมๆเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับ ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ดูตามซีลนะครับ ผมซีลแล้วก็น็อตต่างๆ ต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับคันนี้สีเทานะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ เริ่มที่ประตูซ้ายนะครับ ผมจะพาทุกท่านดูจุดนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ เป็นทุกคลิปเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดิมนะครับ โรงงานจะต้องบางนะครับ ผมแล้วก็ อ่าไม่เคยเคาะทำสีนะครับ เม็ดอาร์คจะเรียงตัวไม่สวยนะครับ เนื่องจากการทำงานของหุ่นยนต์มันจะหนีบนะครับ ก็องศามันจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ ก็จะเรียงตัวแบบนี้นะครับ สลับกันไปมาบ้างนะครับ จุดที่เราต้องดูคือนะครับ เหล็กต้องบางนะครับ ไม่เคยเคาะทำสีนะครับ อ่าอันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับ ดูรถนะครับ ดูตรงนี้เป็นสำคัญนะครับ ท่านสามารถเลือกดูได้นะครับ ดูที่โชว์รูมรถใหม่ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทุกจุดนะครับ ต่อไปนะครับน็อตนะครับผม น็อตจะต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ อ่าคือถ้าขันขยับอาจจะมีการถอดนะครับ ต้องเป็นการถอดนะครับ อาจ ซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่นะครับอ่าแล้วก็ซีลนะครับ ผมซีลตรงนี้นะครับ ใช้เล็บจิกต้องเป็นรอย แบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นรอย นะครับอ่า ถ้าถ้าจิกไม่เข้าเนี่ยก็จะเป็นพวกสีโป๊นะครับอ่าแบบนี้ เห็นไหมครับอ่า อันนี้ประตูซ้าย นะครับอ่า เม็ดอาร์คนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นสำคัญนะครับ สำคัญมากๆนะครับ จุดนี้จะทำให้ท่านรู้ว่ารถคันนี้เคยซ่อมนะครับ ตรงนี้จุดนี้มาหรือเปล่านะครับ แผงประตูซ้ายหลังคานะครับ คันนี้คือด้านซ้ายผ่านแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เหล็กบางไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ จุดนี้ นะครับ แล้วก็น็อตนะครับ อะไหล่ทุกตัว ไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ปรับความคมชัดเป็นแบบสูงสุดได้เลยนะครับ ผมพาทุกท่านดูทุกจุดนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า จะหมกเม็ดนะครับ ไม่พาดูจุดที่มันเป็นตำหนิ ผมพาดูทุกจุดนะครับ ยางนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีรอยขูดขีดบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทางร้านผมจัดการให้นะครับ เก็บสีลบรอยปั่นลบรอยให้ได้นะครับฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อ่าดูด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ดูประตูซ้ายแล้วนะครับ ก็ดูด้านขวานะครับ เม็ดอาร์คของรถนะครับ จะอยู่ทุกจุดนะครับ ในรถนะครับ ด้านท้ายนี่ก็มีนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหม จะต้องมีนะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ ถ้ารถโดนชนท้ายนะครับ ก็จะถูกโป๊นะครับ เหล็กก็จะหนาขึ้นมานะครับ น็อตพวกนี้ก็จะถูกขันนะครับ ถูกขยับนะครับ ซีลนะครับ ก็จะจิกไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้ก็คือเดิมหมดนะครับ ฝาท้ายเดิมด้านซ้ายเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปถึงด้านหน้ารถด้วยนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ บางคันนะครับ รถบางคันอาจจะมี เขาเรียกว่าหลอดไฟนะครับ หลอดไฟท้ายอาจจะขาดนะครับ ไฟถอยนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ต้องมีการซ่อมบำรุง น็อตสองตัวนี้อาจจะมีการ ขันขยับบ้างนะครับ แต่ให้ดูที่เม็ดอาร์คเป็นสำคัญนะครับ เม็ดอาร์คของรถนะครับ เราสังเกตดีๆนะครับ มันจะต้องอยู่สวยงามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางๆมองเห็นได้นะครับ อ่า นะครับ แบบนี้ก็คือ ผ่านนะครับด้าน หลังนะครับ กระบะไลเนอร์ก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยเจาะรูเลยนะครับ สีก็อย่างที่แจ้งนะครับ จะมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานของรถ ตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับ มาดูกันที่ประตูขวาครับ จุดแรกพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สังเกตเลยนะครับ ดึงเลยครับนี่ค่อยๆดึงแบบนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ เม็ดอาร์คต้อง เดิมนะครับ ไม่มีรอยเคาะ ไม่มีรอย อ่าโป๊นะครับ เหล็กบางนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ รูปดูนะครับ สีจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เหล็กต้องบางนะครับ แบบนี้ อันนี้คือด้านขวาก็คือผ่านนะครับ ด้านขวานี่ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ พาดูเหมือนกับว่าท่านได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ จะพาทุกท่านดูนะครับ หากสนใจนะครับ ก็สามารถทักหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการผ่อนนะครับ ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ อยู่ด้านใต้นะครับ ลูกค้าก็ แตะดูได้เลยนะครับ ผมสนใจการผ่อนนะครับ ผ่อนยังไงดาวเท่าไหร่ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ ผมจะลงไว้ให้เลยนะครับ สนใจก็ทักหรือโทรสอบถามได้นะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศครับผม มีบริการส่งด้วยนะครับ ส่งฟรีที่ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ห้าสิบ กิโลเมตรแรกนะครับ เกินนั้นก็จะมีค่าบริการส่งนิดนึงนะครับ กรุงเทพก็ไม่แพงนะครับ เราส่งขึ้นเทรลเลอร์ไปให้เลยนะครับ อ่า น็อตทุกตัวไม่ขันไม่ขยับนะครับ เดิมหมดนะครับ ทุกจุดนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ Mark คิว ซี นะครับ อยู่ครบนะฮะ บางตัวมี Mark คิว ซี ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เห็นแล้วก็สบายใจได้นะครับ ภายในนะครับเดิมนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ อันนี้มีรอยเจิมมานิดหนึ่ง เขาใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ แผ่นทองคำนะครับ แปะไว้ให้นะครับ ถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานทั้งสองด้านนะครับ วิทยุ ซี ดี ใช้ได้นะครับ แอร์มีนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ครบเลยนะครับ เลขไมล์ครับผมจุดสำคัญนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์แท้นะครับ ไปดูด้านหน้ากันครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ทางร้านการันตีรถให้นะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ชนคว่ำยินดีรับคืนแถมค่าเสียเวลาอีก สองหมื่น นะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับดูด้านหน้าก่อนนะครับน็อตทุกตัวไม่ขันไม่ขยับนะครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับอ่าครบเลยนะครับ อ่าดูทุกจุดนะฮะ ไฟหน้านะครับหม้อน้ำนะครับแก้มหน้านะครับฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมไม่ขันไม่ขยับครับไล่ขึ้นมาครับซีลครับ เดิมนะครับ รูต่างๆบางเรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับไม่เคยเคาะไม่เคย ทำสีนะครับ ด้านซ้ายนะครับน็อตเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ทุกจุดนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับพร้อมใช้งาน นะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆครับรถวิ่งไมล์แท้ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ รับประกันทุกจุดนะครับทางร้านรับประกันตัวสินค้าไม่ชนไม่คว่ำนะครับแล้วก็เรายังรับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับอีก สองหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือ หก เดือนนะครับเรามีการรับประกันให้ด้วยนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถทักหรือโทรสอบถามผมตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเทวฤทธิ์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ